ทรายเจริญปุระโต้เป็นนางเอกร้อยล้านสั่งซื้อไซยาไนด์วอนอย่าโยงมั่ว อยู่ดีๆก็งานเข้าแบบไม่รู้ตัวค่ะสำหรับนางเอกร้อยล้านทรายเจริญปุระหรืออินทิราเจริญปุระที่ถูกโยงไปเอี่ยวกับคดีแอมไซยาไนด์หลังจากตำรวจมีการขยายผลพบว่าหนึ่งในรายชื่อที่สั่งสารไซยาไนด์มีดาราหญิงรายหนึ่งจากข้อมูลของตำรวจพบว่า ดาราสาวรายนี้มีชื่อเสียงโด่งดังในวงการภาพยนตร์โดยภาพยนตร์ที่เข้าฉายเป็นของค่ายดังทำเงินได้มากกว่า หนึ่งร้อยล้านบาทซึ่งขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างขยายผลว่าดาราสาวคนดังกล่าวมีการสั่งซื้อไซยาไนด์ไปเพื่ออะไร ล่าสุดทรายเจริญปุระต้องรีบออกมาโพสต์ เฟซบุ๊ก ชี้แจงเป็นการด่วนพร้อมปฏิเสธว่า ผิดคนแล้วคอมเมนต์ไม่ต้องใบ้ชื่ออ้อมไปอ้อมมาจ้าไม่ใช่เราและยังบอกอีกว่าโอ๊ยตายอยู่ดีๆมีคนมาใบ้ว่าเป็นชื่อเราไม่ใช่ค่ะชีวิตนี้สั่งแต่ทรายแมวกับเครื่องสำอาง นอกจากนี้เจ้าตัวยังครอบภาพข้อความของชาวเน็ตบางรายที่เข้ามาคอมเมนต์พร้อมบอกให้หยุดเชื่อมโยงได้แล้วเพราะไม่ใช่ตนแน่นอน งานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายพร้อมเชียร์ให้สาวทรายฟ้องคนที่โยงมั่วให้เข็ดหลาบไปเลยค่ะ